อืม มา สุดๆเรื่องวันนี้ที่จะเล่าเป็นเรื่องตอนสมัยมหาลัยก่อนที่จะเข้าวงการเอ็มเคยเล่นหนังมาก่อนกับพี่พจน์อานนท์ตอนนั้นอยู่ประมาณมหนึ่งมึงห้ามทำอย่างนี้เลยอะ หนูมานี่หน่อยเห็นกล้องวุฒิใจได้ออกทีวีเว้ยมาอยากออกทีวีเปล่าอยากค่ะใครอยากเล่นหนังบ้างเรื่องอะไรอ่ะรถไฟฟ้ามาหานะเธอใครเต้นเก่งมั้งเนี่ย ถ่ายแววอยู่แล้วว่ากระเทยด้วยอะคัด ใคร กับข้าวกับกับข้าว One two three four สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะกับรายการอิ่มเอมจ้าวันนี้เป็น feel แบบว่าเพิ่งตื่นก็เลยลองกินแบบที่บ้านดูอาหารที่เราจะสั่งนะคะก็จะเป็นร้านนี้อันนี้ไม่ได้โปรโมทแอปหรืออะไรนะจะเป็นแบบว่า
เพิ่งตื่นนะเนาะ
เพิ่งตื่นก็ต้องแบบเอาอันนี้หน่อยเอาชิวๆไปเลย วันนี้อยากอีทข้าวหมกไก่
อร่อยเลยไหมร้านนี้
อร่อยเลยข้าวหมกไก่ของอิสะชาวอิสะนี่จบข้าวหมกไก่หนึ่งแค่นั้นพอแล้วก็โอเลี้ยงตามสไตล์
แล้วพี่ยังไม่กินกาแฟแบบว่าตามแบบว่า
ตอนเช้าเหรอ
ไม่มีหรอกจะเลิกใครมานั่งจิบกาแฟตอนเช้าตื่นมาก็จะเที่ยงอยู่แล้วอีก จริงๆอยู่บ้านถ้าว่างๆส่วนใหญ่จะสั่งร้านนี้มากินเพราะว่าจริงๆข้าวหมกไก่เนี่ยหลายเจ้าอ่ะอร่อยหลายเจ้าก็จะไม่อร่อยเพราะว่าบางทีเขาก็จะเหม็นเครื่องเทศจนเกินไปอ่ะแต่ว่าเราก็เลือกร้านนี้เพราะว่าหนึ่งใกล้บ้านสองกินได้แต่จะไม่พูดชื่อนะคะว่าอยู่ร้านอะไรจนกว่าเขาจะโทรมาบอกคุณเอมขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะวันนี้จะเล่าเรื่องชีวิตมหาลัยกว่าจะมาเป็นเอมคนนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวฟังเลยจ้ะ อ่าได้มาแล้วจ้า อันนี้น้ำเก๊กฮวย คือเอ็มเป็นคนชอบกินข้าวหมกไก่มากแบบ ชอบกินตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยนี่เราก็โรยหอมเจียวอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูพี่ๆน้อง
อันนี้ signature คือแบบพวกน้ำจิ้มไหม
ๆใช่ต้องอร่อย นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่นะอิสุโซดมา คือเราก็พยายามหาร้านแหละเข้าใจปะหาร้านไปอีทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอร้านที่แบบมันน่ากินเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบราคาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองชิมกันก่อนร้านนี้ที่ชอบเพราะว่าไก่อ่ะเขาจะเป็นสะโพกเพราะหลายๆร้านก็จะเป็นอกมาให้เราก็เลยไม่ค่อย love ไง
สะโพกมันโยกง่าย
เออเก็บสะโยกไว้โพกกับคนที่ใช่ อืม มา สุดๆสุดๆไปเลย อืมเรื่องวันนี้ที่จะเล่าเป็นเรื่องตอนสมัยมหาลัยก่อนที่จะเข้าวงการคือตอนเรียนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าในห้องเราเนี่ยชื่อห้องว่า ดี สอง เวลาจะไปไหนเนี่ยก็ต้องไปกันทั้งห้องอพยพกันไปทั้งห้องไปรับงานไปนู่นไปนี่ถ้าสมมุติว่าตอนเอ็มเต้นอ่ะตอนเอ็มเต้นเต้นแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเต้นปอมๆเนี่ยเอ็มจะได้ต่องานงานละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหักค่าลงค่ารถก็จะเหลือถึงตัวประมาณพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปกินชาบูชิหน่อยอาทิตย์นึงจะได้กินแค่ครั้งเดียวเพราะว่าตังค์ก็จะไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกินแบบชาบูชิไปกินอะไรกันแต่พีคกว่านั้นคือเรื่องของมหาลัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของตอนเรียนและใน part ของเต้นก็จะอยู่ใน part ของเต้นแต่เรียนก็คืออันนี้ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออีไซอ้วนในห้องจะมีสองไซไซสวยกับไซอ้วนไซสวยเนี่ยสวยปลอมๆไม่ได้สวยจริงๆคือเขาแขวะกันว่าอีไซสวยก็คือผมก็จะไฮไลท์เป็นอภพรมั่งจะเป็นอะไรมาแบบว่าคือสมัยก่อนพี่ไฮเขาจะแบบผมสีๆใช่ป่ะเขาก็จะกัดอีนี่ว่าอีไซสวยอีกคนชื่ออีไซอ้วนเขาจะอ้วนหน่อยจะ fierce อีไซอ้วนเนี่ยจะเป็นคนที่หางานตลอดไปให้เพื่อนๆมึงไปทำไหมต่อให้งานห้าร้อยก็หักหัวคิวต่อให้งานสามร้อยหักหัวคิวเขาจะรู้กันว่าอีไซอ้วนอีเนี่ยเขาจะหักหักทุกเรื่องหักทุกราวแต่เดี๋ยวนะฟัง อืมอร่อยอ่ะ ต่อให้ฟัง อืม อีอ้วนอ่ะเขาก็จะหักหัวคิวทุกงานสามร้อยก็หักห้าร้อยก็หักอะไรก็หักซื้ออะไรมาให้เพื่อนก็หักเรื่องแรกคือก่อนเข้าวงการเนี่ยเอ็มเคยเล่นหนังมาก่อนกับพี่พจน์อานนท์ตอนนั้นอยู่ประมาณมหนึ่งเรื่องวายบึ้มเชียร์กระหึ่มโลกเดี๋ยวจะเอาคลิปแปะให้ดูมึงห้ามทำอย่างนี้เลยอะ ถ้ากระพริบตากูไปแล้ว มึงห้ามทำอย่างนี้เลยอะ ถ้ากระพริบตากูไปแล้วตอนนั้นเป็นการเล่นหนังเรื่องแรกเรื่องที่สองเคยออกช่องเจ็ดช่วงนี้ที่แด
ช่วงนี้ชี้แนะ
ชาวบ้านตำบลโคกหม้อนี่กูกับอีหลังไปยืนทำงี้ อันนี้นอกเรื่องก่อนเรื่องมหาลัยนะขี่จักรยานไปเล่นกับอีหลังที่วัดพญาไม้ขี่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 ไปหนูมานี่หน่อยเห็นกล้องอุ้ยดีใจได้ออกทีวีเว้ยมาอยากออกทีวีเปล่าอยากค่ะใส่ไฟระยงระยางให้กูอีหลังไปยืนทำงี้ โอเคลูกพอช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้านตำบลโคกหม้อวันไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้ก็อ๋อนี่คืองานออกทีวีทีนี้พอมาถึงมหาลัยก็รับงานจุ๊บจิ๊บออกทีวีออกอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยเรื่องให้น้อยไปอีไซเนี่ยใครอยากเล่นหนังบ้างมาเลยเรื่องอะไรอ่ะรถไฟฟ้ามาหานะเธอ พี่เคนพี่คริสหอวังของ จี ดี เอช จี ที เอช ใช่ไหมสมัยก่อนอ่ะไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่เหลือกัวห้าร้อยถ่ายที่ อะไรนะเขาเรียก จตุจักรสถานีรถไฟฟ้าจตุจักรที่มันจะเป็นอู่เป็นอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยกูก็ไปแต่งตัวกันไปเลยแต่งตัวสวยๆหล่อๆกันนะทุกคน อร่อยจริงปะ อืม
เอาจริงหลังกล้องก็หิวอยู่นะ
อร่อยปะมึงก็กินนะ
เออ หลังกล้องก็ดูเออก็หิวแหละ
มึงข้าวมันไก่ดี
แล้วเราก็ตื่นพอๆกันแหละ
<laughs> มึงกูจะบอกว่าอร่อย ร้านนี้อร่อยเลยอยู่ปากซอยบ้านเนี่ย <laughs> อืม ทีนี้ เป็นฉากที่จะต้องเดินเข้า บี ที เอส พ่วงกับตะโกน เข้า เดินเข้า คัด ออกมาใหม่ กูเอา ไปตั้งแต่ประมาณแปดโมงมั้งเข้า คัด ใคร เดินเข้าเนี้ย เข้า คัดกูอะไรใครวะ มึงคนเข้า บี เอส เนี่ยฉากน่าจะเป็นร้อยคนได้เพราะว่าโบกี้มันยาว ออกอีกรอบนึงคัด เข้าผ่านแล้ว ออก คัด ใคร อีนั่นค่อยๆเดินใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นไม่ใช่เพื่อนในห้องหรอกเดินเข้ากลัวตัวเองไม่ได้ออกกล้องเขาคงคิดว่าการเอ็กต้าเนี่ยเราคงได้ออกกล้องแต่อีนั่นเดินเข้าไปอย่างเงี้ย ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยเดินทัดหูถือกระเป๋า เข้าออกเข้าออกอยู่อย่างนั้นเนี่ยมึงเกือบสิบครั้งกูทำงี้ซ้ายกูไปแล้วเด้อสุดท้ายตังค์วันนั้นกูได้กูกลับเลยเพราะกูรู้สึกว่าเพื่ออะไรคือการเข้าออกของกูคืออะไรเนี่ยนี่คือการมันเป็นจุดฉายแววของกูเหรอผู้กำกับจะเห็นแววแบบแววการแสดงกูหรือไงแล้วเรียนนิเทศอ่ะกูว่าคงไม่ใช่ทางเราแล้วก็จบเรื่องนี้ก็กูก็เลยไม่ได้เล่นกูเลยออกมาเลยตังค์ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ตังค์ไม่ได้เพราะว่าเขาเขาโกรธกูกลับบ้านไปเขาก็ไม่รู้ว่ากูมาหรือไป วันนั้นเขาก็ไม่รู้ว่ากูเพราะอีนั่นมัวแต่เดินตัวเล็กตัวน้อยอีกงานหนึ่งทีนี้ไปที่เขาเรียกว่างานทรูป งานทูบคือ ถือป้ายสินค้าอย่างนี้ถือป้ายสินค้าว่าโปรโมทสินค้างานนั้นได้ สามร้อยแต่ไปทั้งห้องก็ไปเลยค่ะเพราะว่าถือว่าได้โดดเรียนด้วยก็ไปเลยโดดกันไปหมดเลยทั้งห้องวันนั้น วันศุกร์ จำไม่ผิด อืม หิวข้าวไหม มึงอ่ะ อาจจะมีป้ายนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นงานเนี้ยไปนครปฐมนะโอเคเลยโดดเรียนไปได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าน้ำข้าวอะไรเงี้ยเขาเลี้ยงหมดอ่ะสามร้อยก็ถึงตัวเราแล้วแหละอีสายน่าจะหักไปแล้วครึ่งนึงอ่ะก็นั่งกันไปขึ้นรถที่เสาวรีหรือที่ไหนนั่นแหละก็นั่งกันไปแต่รถคันที่กูไปเนี่ยเป็นเหมือน รถเก๋งเพราะว่าจะไปเริ่มทูบเนี่ยที่นครปฐมเหมือนเขารับจากนักศึกษาจากนี้ไปก็ไปโอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วไปไปถึงกลางทางประมาณ สัมพันธ์เออเลยสมุทรสาครมันหน่อยหนึ่งที่มันจะต้องผ่านไปได้เส้นเส้นเส้นที่จะผ่านวัดไร่ขิงไปทางนครปฐมทางนู้นน่ะจอดกระทันหัน ไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ค่ะ เดือดแน่ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจของมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายนะใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว อืมเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ อ่ะมาแล้ว ก็จอดที่สามพัน จอดปุ๊บ น้องๆใครเต้นเก่งมั้งเนี่ย ใครเต้นเก่งมั้งเนี่ย ถ่ายแววอยู่แล้วว่ากระเทยด้วยอ่ะอีจุ่มอีกพี่จุ่มเนี่ยแหละที่ขโมยพากูไปขโมยเบียร์เนี่ยเอมจุ่มไม้เหมยเนี่ยเต็มไปหมดเลยใครเต้นเก่งบ้าง หนูค่ะ เออดีแล้วโอ้โหหน้าตาน่ารักเลยมามามาขอบคุณขอบคุณมากสี่ห้าคนมาน่ารักน่ารักเลยมามามาลงมาลงมา ใครเต้นเก่งให้ขึ้นไปยืนเต้นอยู่หลังกระบะแล้วอีพวกเต้นไม่เก่งเปลี่ยนไปนั่งหน้าแทน ได้ตังค์เท่ากันยืนแดดร้องแต่สัมภาระอยู่ท่านี้ ร้อนไม่ไหวแดดร้อนแดดสองอีตั้งแต่สัมภาระถึงนครปฐมใครเต้นเก่งมั้งเนี่ยเป็นที่มาถึงรู้ว่าตัวเองเต้นเก่ง ได้ตังค์เท่ากันเกิดแล้วอีจุ่มมองหน้ากูอย่างเงี้ย เต้นเก่งมึงแล้วอีข้างหน้านั่งกันหนาวสดน้ำหน้ากูอยู่ร้อนเลยร้อนไปถึงนครปฐมยังต้องเดินทุบต่อทั้งคนที่เต้นเก่งและเต้นไม่เก่งไม่หน้าไม่แดงไปหมดไปเดินในตลาดตรงพระปฐมเดิน มึงมันเข้าใจเขาว่ามันเพลียป่ะมันไม่ไหวแล้วมันก็เป็น รณรงค์ช่วยกันน้องเอาเสียงเอกรณรงค์ช่วยกันสินค้ามึงอยู่อย่างนั้นแดงไปหมดสุดท้ายวันนั้นเพิ่มค่าตัวให้เป็นคนละเจ็ดร้อยแต่อีพวกที่ไม่ได้เต้นก็เจ็ดร้อยเหมือนกัน <laughs> มึงกูอยากจะรู้ถ้าย้อนกลับไปจะบอกพี่หนูเต้นไม่เป็นเลยค่ะกูไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราขนาดนี้มึงกูหลอกดาวอ่ะ แล้ววันนั้นคือโดดเรียนไปวัดสุขคืนนั้นก็เที่ยวต่อเลยชื่อร้านวันทูทีกับร้านอะไรนะ เจ อาร์ ไปเที่ยว เจ อาร์ สุดท้ายวันนั้นที่เขาบอกได้คนละเจ็ดร้อยเปิดโรงโรงแรมให้ที่พงที่พักสบายใจกลางคืนก็ไปเที่ยวกันกลับมาติดหนี้เพื่อนอีกคนละสามร้อยค่าเหล้าไม่พอ สุดท้ายเหมือนไปทำหนี้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วกลางคืนก็แบบเละเทะมึงทีแต่ชีวิตมหาลัยไงมันก็แบบ อย่างที่เป็นอะ สมัยนี้ไม่มีแล้วมั้งเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเท่าไหร่ก็เป็นพันแล้วมั้งแต่สมัยกูเจ็ดร้อยถือว่าเยอะ
เดี๋ยวน่าแปดร้อยแล้วมั้ง
อืมเดี๋ยวยังเต้นเก่งเหมือนเดิมปะล่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไม่ได้จำไว้เลยนะ <laughs> นักศึกษาที่หาเงินเรียนนะถ้าเขาถามว่าใครเต้นเก่งไม่ต้องยกมือหนูอาจจะเป็นเหมือนพี่ก็ได้ลูก อืม ก็เริ่มลามเข้าวงการมาเรื่อยขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมก่อนจะจบไปเป็นเรื่องความปัญญาอ่อนกูเหมือนกัน อันนี้เล่าลวกๆกันนะเพราะกระดูกเหลือแค่กระดูกแล้วก็น่าจะดูออกกันนะเนาะเนาะ ตอนเรียนมหาลัยเนี่ยกูเคยแข่ง Thailand Got Talent ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นบุกเบิกเลยสวอนทีมที่เป็นบินกูจำได้เลยแล้วตอนนั้นเกรดไม่ถึง ก็ต้องลงเรียนซัมเมอร์จ่ายไปหมื่นห้าตัวเดียวก็หมื่นห้าสามตัวก็หมื่นห้ามึงเข้าใจป่ะเหมือนใจมาเหมาใช่ไหมซัมเมอร์มันจะเป็นอย่างนี้แล้วตอนนั้นอ่ะต้องไปแข่ง Thailand Got Talent แล้วเป็นรอบออดิชั่นกูเรียนกับอีด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยกูจำได้เลยหน้าตาเรียบร้อยเลยเป็นอีด็อกเตอร์สวนดุสิตนั่นแหละน่าจะออกไปแล้วมั้งเป็นเรียบร้อยเลย ชื่ออะไรวะสักอย่าง อาจารย์ขา หนูขอไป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 ออดิชั่นได้ไหมคะของรายการ Thailand Got Talent นะคะของ Workpoint อะค่ะ ใครทำจริงทำงี้กูเลยทำจริง ค่ะอาจารย์เธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของมหาลัยใช่ค่ะอาจารย์ทุกคนปรบมือให้วิทยวัฒน์หน่อย ปรบมือเลยปรบมือทั้งห้องไปลูกไปไปนะไปเดี๋ยวก็ขอให้เธอเนี่ยผ่านเข้ารอบประกวดประมาณยี่สิบกว่าคนใช่ป่ะเพราะสวัสดีว่าทีมใหญ่อะไรเงี้ยขอให้เธอจงเข้ารอบแล้วก็นำชื่อเสียงมาสู่มหาวิทยาลัยของเราขอบคุณมากนะวิทยวัฒน์ขอบคุณมากๆทุกคนปรบมือให้วิทยวัฒน์อีกรอบนึงค่ะ เขินเลยยืนว่าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปนะคะอาจารย์อาจารย์มีอะไรก็ฝากเพื่อนไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวงานเงินเดี๋ยวหนูตามซัมเมอร์ด้วยไม่ได้เรียนเต็มวันอยู่แล้วค่ะนะคะอาจารย์ เด่น อีกวันหนึ่งมาเรียนอีกอีกอาทิตย์หนึ่งติด F ตบมือทำไม ตบมือทำไม ตบมือทำไมไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไป ให้กูติดไอติดอะไรก็ว่าไปเรียนซัมเมอร์ยังติด F อีกเอ้าเกรดกูจะชะลูดไหมกูจะถามหน่อยกูผ่านมาทำไมเนี่ยมึงมึงต้องเห็นหน้าเขาจริงไม่ได้ตอนสาบานต่อหน้าไฟเลยปรบมือให้เขาหน่อย อย่างนี้เลยมึงเป็นคนอย่างนี้จริงกูแบบอีด็อกเตอร์อะไรวะกูอยากจะเดินเขาไป พูดทำไมเป็นอะไร F เข้าห้องไม่ได้ด้วยวันนั้นแบบผ่านแล้วเขาไล่ออกไปเลยแล้วเพื่อนหายไปหลายคนเลยวันนั้นนะอีอาจารย์เขาเป็นอะไรเขาวะไม่ให้ไปบอกไม่ให้ไปเข้าใจเปล่าเด็กมันมีความฝันน่ะ อีเรียนซัมเมอร์ให้เกรดขึ้นไม่ได้เรียนซัมเมอร์ให้ตกลงไปอีกทีนี้ย้ายเลยไปเรียนปิงปองเรียนเทควันโดไปอะไรก็ไม่รู้กว่าเกรดจะถึงสองจบมหาลัยด้วยเกรด สองจุดศูนย์หนึ่ง คนอื่น สองจุดหก โหภูมิใจเกรดนิยมถ้าใครต่ำกว่าสองเนี่ยโดนไทยกู สองจุดศูนย์หนึ่ง ผ่านด้วยวิชาปิงปองไปยืนตีปิงปองกับเขานั่งไข่แป๊ดออกมาเลยตีตีตีอีฮี เดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องอันนี้เรื่องมหาลัยให้ฟังอีกเรื่องมหาลัยเออกูเริ่มขับใครขับคาเรื่องมหาลัยจำได้แล้วไปเรื่องการแต่งตัวแต่งตัวเลย ปรบมือเขาหน่อย เขาเรียกกับรุ่นน้องอะอีตอนนั้นนะอายอายตบมือให้กูทำไมมึงอวยพรกูทำไมกูอยากรู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้ากูลอยเลย
อืมมึง เด็กนักเรียนน่ะเรียนกับรุ่นน้องด้วยอ่ะแล้วพอเขาพูดแล้วก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กูดังกูดังแน่
ไปแล้วนานไปแล้วนะมีอะไรฝากกันเลยนะคะเงี้ยมึงแล้วกูตัวเล็กแล้วเอาน้องทำตนเลยอ่ะดูนี้กูไม่ไหวเสียมือ ไม่น่าเลยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนอย่างนี้ อ่ะก็นี่แหละเป็นเรื่องช่วงมหาลัยแบบก่อนเข้าวงการก็จะมีจริงๆอ่ะตอนมาเข้ามหาลัยเนี่ยก็จะรับงานเล็กๆน้อยๆสามร้อยเจ็ดร้อยพันห้าสองพันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่งานไปก็ถือว่าน้องๆที่ยังเรียนอยู่อ่ะมีโอกาสได้ทำงานหรืออะไรเงี้ยก็ลองรับดูนะคะก็ลองแบบไปหางานทำดูอ่ะไม่ได้บอกว่าคนอย่าเรียนแต่จริงๆประสบการณ์ก็สำคัญเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนแบบว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันจะได้รู้ว่าโตขึ้นมาจะได้ไม่ได้มีแค่ความรู้จริงๆแต่โลกภายนอกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยถามพี่เอ็มเก่งทุกวันนี้เพราะอะไรหนึ่งได้เต้น หลังกระบะ <laughs> ได้เดินเข้าออกรถไฟฟ้าได้ไปแสดง Thailand Got Talent และถามคำเดียวเลยตบมือทำไม อ่ะใครมีร้านอาหารอะไรแนะนำนะคะก็คอมเมนต์มาได้อยากจะให้เอ็มไปกินที่ไหนไปรีวิวแต่ขอเป็นร้านอร่อยที่ทุกคนตามไปได้ละกันและอันนี้นะคะคือผิวหน้าหนูนะคะที่ตื่นมาตอนเช้านะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเอ็มนะคะตอนนี้ก็มีสบู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะลองไปดูรีวิวที่เอ็มทำเองทั้งหมดไปเลยจ้ะ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจของมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายนะใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว อืมเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ โอเคค่ะจบไปแล้วกับ อี พี นี้ อี พี ใหม่จะไปกินอะไรและจะเล่าเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อุดหนุนสินค้าของฉันด้วยนะจ๊ะคำคมวันนี้คือตบมือทำไม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อีด็อกเตอร์
One two three four.